ผมอวยพรนิดนึงฮะ
เอ่อก็ทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้นะครับก็ ด้วย สถานการณ์ของเกมด้วยอะไรด้วยเราต้องการชัยชนะ ก็ ก็ต้องการให้เราประสบความสำเร็จ ออกมาในผล
นิดหนึ่ง
ก็เชียร์นะฟุตบอลไทย ทั้งทุกคนเลยค่ะพรุ่งนี้เต็มที่แล้วก็ให้รับชัยชนะคือ จะยังไงก็ให้สู้กันเต็มที่ก่อนจะแพ้ชนะนี่เราก็ ยอมรับกันได้คือให้สู้ก่อนและมุ้ยก็ขอให้หายไวๆก็ลูกลงไม่ลงก็ไม่เป็นไรขอให้ทีมได้รับชัยชนะก็พอค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้ยิงประตูด้วยไหมฮะ
เอาเอาให้ได้ลงก่อน
ได้ลงก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน
อยากให้หายอาการบาดเจ็บมากกว่า
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ